เชิญนั่งค่ะเชิญนั่งเป็นรอบ
ฐานกรดเบสนั่งนั่งนั่ง
มานั่งสองแถวก็ได้ลูกเป็นสองแถวก็ได้หรือเป็นวง
สองแถวเออเออ ตัวเล็กอยู่หน้าเลยลูก
เออมา นั่งสองแถว ไม่ต้องชายหญิงก็ได้
ตัวเล็กอยู่หน้าตัวตัวโตอยู่หลังนะมันจะได้ไม่บังกันลูก
ใช่ค่ะนั่งลงค่ะ ไม่ต้องวงกลมลูกไม่ต้องวงกลม
เออ อันนี้ฐานอะไรนะคุณไมค์
กรดเบสในชีวิตประจำวัน
เออเป็นอะไรที่เป็นกรดอะไรที่เป็นเบสนะคะ
นักเรียนรู้จักคำว่ากรดเบสไหม
ไม่ครับ
กรดกรดคืออะไรเอ่ย
รดน้ำพริก น้ำพริก
กรดอะไรที่เป็นกรดบ้าง ก็คือพวกที่มันมีรสเปรี้ยว ใช่ไหมเบสเบสมีอะไรบ้างในชีวิตประจำวันของเราเบสก็จะมีพวก ยาสระผม พวกสบู่ พวก
น้ำสายชู
แฟบ
ยาน้ำจะยาล้างจาน
น้ำสาย
ยาน้ำยาล้างจานเป็นอะไรคะ
น้ำสายชูใช่ไหม
มันเป็นกรดอ่าน้ำส้มสายชูเป็นอะไรคะเตบอกน้ำส้มสายชูเป็นอะไร เป็นกรดเป็นกรดเพราะมันมีรสอะไร
มันเปรี้ยว
เปรี้ยว
รสเปรี้ยวอะไรที่มันมีรสเปรี้ยวบ้างคะ
มะนาวมะกรูด
มะกรูดรสเปรี้ยวเหรอ
เปรี้ยว ไม่เหลือครับ
ใช่เหรอ
มะนาว
อ่า ถ้าอันนี้เขาจะมีแบบทดสอบมาให้ แบบทดสอบมาให้
เขาเรียกอะไรนะกระดาษลิตมัสใช่ไหม
ใช่ค่ะ กระดาษลิตมัส มันมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดมีถึงเจ็ดมีถึงเจ็ดทีนี้ถ้าตั้งแต่ ถ้าตั้งแต่ศูนย์ถึงหก ศูนย์ถึงหก ศูนย์ถึงหกเป็น เป็นกรด นี่นี่นี่ศูนย์ถึงหกเป็นกรด ศูนย์ถึงหกเป็นกรด เจ็ดเป็นกลางเจ็ดเป็นกลาง เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสิบสี่เป็นเบส
อืม
ตั้งแต่แปดถึงสิบสี่เป็นเบส เข้าใจไหม เข้าใจ
มีกรดมีกลางแล้วก็มีเบสไอเบส
เกลือ
ใช่ค่ะ ทีนี้เวลาเราจะทดลอง เดี๋ยวจะพาทดลอง อันนี้อธิบายให้ฟังก่อน เราจะทดลอง เขาก็จะมีน้ำยาอยู่สองอัน อันนี้ อันนี้ทดสอบกรด สีแดงทดสอบกรด สีฟ้าทดสอบ
เอ๊ะ
เบส เขาจะหยดน้ำยาลงไป
อืม
แล้วก็หยดน้ำ หยดน้ำนี้ลงไปหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งหยด แล้วก็เอากระดาษ มาจุ่ม เข้าใจไหม
ครับ
เราลองเลยไหม
ลองเลยครับ
เอาอะไร เอาอะไรดี ให้ ให้หนึ่งอย่าง ให้กลุ่มละหนึ่งอย่าง
เลือกเลือก
เลือกอะไรดี
ลองปี๊ดครับ
เลือกเบส เอาอะไรดี เอาอะไรดี มา มา มาดูมาดู
เกลือ พริก
เกลือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เกลือ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ให้พี่นั่นดูก็ได้
กดเอากดครับ
น้ำส้มสาย
เอาเบส
น้ำส้มสายชูเป็นอะไรคะ
เป็นกรดค่ะ
เป็นกรด แต่ว่าเพื่อ
เกลือ
เบส
พี่เขาเลือกเบส ส่วนใหญ่เลือกเบส ครูเลยเอาเสียงส่วนมากเป็นเบสค่ะ อ่ะ มาค่ะ เอาไหนดี ไหนดีเอาไหนพี่เป็นแทน
พี่พี่
เอานี้
ต่ออุดร
เราก็จะหยดลงไป หยดลงไป หนึ่งหยด
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูใกล้ๆหน่อย
หยดลงไปหนึ่งหยด หนึ่งหยดนะ
อันนี้ย่าชอบย่าใช้อยู่
อาถือ
อ่า
ทีนี้ เราเอาอันนี้ใส่
เขาเรียก
จะกลัวไหมมัน ตัวสี
ไม่ใช่เราเราเราอันนี้ทดสอบ ลองดูดูสิ มันจะเปลี่ยนสีไหม เปลี่ยนสีไหมนะ อ่ะ พี่เป็นเทนจุ่ม จุ่มลงไปค่ะ
จูไม่ถูกจะแคงแต่แคง
เออจุ่มจุ่ม
พี่ที่นักสมุด
อะไรอ้าว เอาสมุดมาให้เออ
เออ สมุดวาง อ่ะ เร็วเลย
ลองจุ่มดูสิ
เปลี่ยน มันเปลี่ยนเร็วไหม
มันเปลี่ยนไม่เร็วเท่าไหร่ค่ะคุณปอบอก
ต้องรอใช่ไหม
ใช่ค่ะ